สวัสดีครับผมวันนี้ผมอีเดตเกมแคสนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีนะครับทำการ์ดเพิ่มเลเวลนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับที่มันอัปเดต patch มาใหม่นะครับผมใครที่อยากมีเวล 20 ง่ายๆนะครับผมก็จะมาแนะนำกันนะครับผมก็ก่อนแรกนะครับผมไปที่กล่องสีเขียวปรับปรุงใหม่ก่อนนะครับผมซื้อมาเลยครับ 30 ชิ้นนะครับ 10 ล้านบาทเท่านั้นนะแล้วก็ทำการนะครับเปิดทั้ง 30 กล่องเลยนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความเร็วของมันนะครับผม โอเค โอเคครับ หลังจากที่เราได้กันมาแล้วนะ ผมได้ match reward มาแค่ 6 อันเท่านั้นนะครับผม และก็ได้โอน 50 ไป 17 ใบนะครับ เวล 10 อีก 12 ใบนะครับผม หลังจากนั้นมาที่แลกเปลี่ยนไอเทมนะครับผม คุณเห็นไหมครับ เลเวล 13 6 ใบนะครับผม ก็เรามี 600 อันนะครับ ก็ได้ 6 ใบ ก็แลกมานะครับ ทำการแลกปั๊บปึ๊บ อ่ะ match reward ที่เราได้มานะครับผม เอ้ย พูดผิด ตั๋วจำลองหลีที่เราได้มานะครับ ก็ทำการแลกนะครับปึ๊บเลเวล 13 หนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ส่วนในโอนนักเตะนี่ก็ไม่ต้องเอาหรอกนะครับผม เพราะว่าโอนนักเตะถ้ามีเยอะแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับผม โอเค ถ้าสมมุติว่าเรามีโอนเวล 13 อยู่ 7 ใบนะครับผม นี่เราก็สามารถแลกเวล 17 ได้นะครับผมต่อ 4 ใบนะครับผมก็จะไม่แลกนะ ผมจะใช้เวล 13 นะพอนะครับผมถ้าเกิดเรามีเวล 13 นะครับจำนวน 10 ใบนะครับผมก็สามารถแลกเลเวล 20 ได้เลยนะครับผมก็ทำอย่างนี้นะครับผมถ้าอยากได้เวล 20 สัก 3 ใบเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณที่ 100M นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับ ก็จบแต่เพียงความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเกร็ดความรู้นะฮะก็ปิดด้วยการเปิดนักเตะนะเปิดได้ทุนคืน 10M นะครับผม 500,000นะครับผม 400,000นะครับผม 400,000นะครับ 400,000 อีก เออ 200,000นะครับผม โอ้โห ก็เป็นไงบ้างครับกับจบไปแล้วนะครับผม ก็เราก็ไปใส่เวลนะนักเตะขำๆป่ะนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เอาเกร็ดความรู้มาฝากไว้เท่านี้นะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ